สวัสดีค่ะ วันนี้เก่งมาแนะนำการทำสีกระเป๋าเบื้องต้นนะคะ ตรงนี้ เออเหมือนรอยกาวรอยยางที่ว่าการปิดกระเป๋ามานานๆนะคะ แบบนี้ลักษณะนี้ก็คือปิดมานานทำให้ตรงเนี้ยมันเสื่อมด้วยอากาศด้วยความชื้นความร้อนอย่างเงี้ยทำให้ตรงนี้มันเสื่อมลอกติดตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราจะทำให้ดูนี่เป็นการเบื้องต้นนะคะ เพราะจริงๆแล้วการทำสีเนี่ยมันมีหลายวิธีนะคะ อันนี้เอาเบื้องต้นให้ดูก่อนที่ว่าเพื่อนๆสามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ โอเคมาเริ่มกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีตัวนี้เป็นน้ำเปล่าแล้วก็ตัวนี้เป็นสี เอส ที นะคะ ตัวนี้ฟองน้ำฟองน้ำแต่งหน้านะคะ อันนี้เป็นของที่เก่งใช้แล้วก็คือซักมาแล้วมันยังไม่แข็งก็คือสามารถใช้ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้สีที่เก่งผสมไว้แล้วนะคะ ที่ใช้กับใบอื่นมามันยังมีเหลืออยู่นะคะ ออกจากโคตรใช้ผู้กันควร ใช้ ฟองน้ำนะคะ จุ่มลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ มาบัฟ บัฟฟองอากาศออกนะคะ เก่งจะบัฟฟองอากาศออกสักนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มาแปะทับตัวนี้ได้เลยนะคะ โอเค เห็นไหมคะ อันนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ ตรงรอยตรงนี้หายไปแล้ว โอเค เดี๋ยวขอลงอีกรอบนึงนะคะ ปริมาณการลงเนี่ยขึ้นอยู่กับรอยของกระเป๋านะคะ ว่ารอยโดนอะไรมา บางครั้งเนี่ยเวลาเราลงสีเนี่ยอาจจะต้องลงตรงรอยที่ขีดข่วนมา หรือว่าลงตรงรอยแผลที่เราต้องการทำสีเนี่ยมากกว่าจุดอื่นนะคะ สมมุติว่าจุดอื่นลงสามรอบอย่างเงี้ยค่ะ ตรงช่วงรอยที่ขีดข่วน รอยหนังก็อาจจะลงเป็นสี่ห้ารอบค่ะ เพื่อเติมเต็ม หนังที่ว่าโดนขีดข่วนออกไปนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นนะนะคะว่ารอย ตรงแรกที่มีคราบตรงนี้นะคะ คราบยางคราบกาวตรงนี้ค่ะ ก็คือหลุดออกไปหมดแล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ย อันนี้จะเป็นเหมือนใหม่เลยนะคะ หลังจากตัวที่เราทำสีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ใช้มิงออยตัวนี้นะคะ ขัดเงาทับอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้ เหมือนเดิมนะคะ วอร์มน้ำยานะคะ การลง mink oil เนี่ยช่วย ปัดช่วยขัดตัว สะเก็ดสีอะค่ะ เหมือนตัวฟองอากาศอะค่ะ ที่ว่ามันไม่เรียบนะคะ เราก็ใช้ตัวนี้ขัดออกนะคะ ใช้ mink oil ปัดปัดออก โอเค โอเค สวยแล้วนะคะ โอเค อันนี้เป็นตัวอย่างสีที่ทำให้ดูนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ยังไงฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ